อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับการอัปเดต Onmyoji นั่นเองค่ะ ทุกวันพุธเนาะก็จะมีคลิปอัปเดตออกมานะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ จากกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่าน patch note กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ สอง มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Lotus Crown Final นะคะ ศึกความดีความชั่วกิจกรรมบอสไทชะคุเทนนะคะ ระยะเวลากิจกรรม สอง มิถุนาหลังอัปเดตถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนะคะ ก่อนเที่ยง รายละเอียดกิจกรรมก็คือว่าเลือกฝั่งตีบอสนะคะ สะสมคะแนน damage ปลดล็อกของรางวัล มีไอเทมสะสมเอาไว้แลกสุ่มชิอามิตามะเนาะ แล้วก็หากยังไม่ได้เลือกฝั่งตามเวลาที่กำหนดตอนตีบอสจะเลือกฝั่งก่อนตีบอส สามารถสวิตช์สลับฝั่ง เปลี่ยนฝั่งตอนตีบอสได้อิสระ <coughs> ไม่มีการ fix นะคะ ว่าถ้าเลือกแล้วเลือกเลยเนาะก็สามารถสลับเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็กรอบจะได้หลังจากจบกิจกรรมเนาะรายละเอียด แสงวิงวิงตรงกรอบจะแสดงผลตามฝั่งที่เราเลือก ตรงที่มีแสงวิงวิงข้างล่าง ดูได้ตอนที่เลือกฝั่งนะคะ อ๋อ เอฟเฟกต์วิงวิงกรอบจะไม่เหมือนกันนะคะ ของฝั่งดอกบัวกับฝั่งอาชูราเนาะ เออ ทุกคนก็ลองไปสังเกตดูนะคะว่ามันเหมือนกันไหม ชอบแบบไหนก็เลือกฝั่งนั้นนะคะ อันนี้รายละเอียดทีมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ส่วนอย่างที่สองก็คือ อะไรเนี่ย กิจกรรมไม้กวาดโฮคิกามิของน้องหนูนาอากะอ๋อและน้องหนูนา Akaname นะคะ ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนาหลังอัปเดตถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็จะเป็นเนื้อเรื่องโฮคิกามิแล้วก็ Akaname นะคะ เป็นสองนักทำความสะอาดที่ดีที่สุดในเมืองหลวงนะคะ โดยแข่งกันว่าใครจะเป็นคนทำความสะอาดได้ดีกว่ากัน อาเทโซเปิดโอกาสให้พวกเขาได้พิสูจน์ความสามารถ นี่มันเป็นเรื่องราวของชิกิยามิเหรอเนี่ย อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ ช่วงเวลาทำการนะคะของอากาเมะก็คือ ห้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ตามเวลาบ้านเรานะคะ จะทำงานร่วมกัน หากคาดว่าจะช่วยลดเวลาการเดินทางของแต่ละช่องในกิจกรรมนะคะ ผู้เล่นจะต้องกำหนดเส้นทางในการเดิน แล้วก็ใช้ stamina ก็คือไอเทมพิเศษในกิจกรรมเนาะ ก็คือเหล้าเนาะ ในการเดินไปถึงเป้าหมาย มีของรางวัลตามเป้าหมายที่กำหนด แล้วก็มีของรางวัลความคืบหน้าจำนวนครั้งสะสมปลดล็อกกรอบเฟรม แล้วก็ชิ้นส่วนดารุมะ และของรางวัลอื่นๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของเหล้าหรือ stamina นั้นนำไอเทมโมจิสามมาแลกเหล้า โมจิสามารถหาได้จากการเคลียร์ dungeon episode นะคะ แล้วก็ปลุกพลังมิตามะนั่นเอง แล้วก็ตีเขตนะคะ แล้วก็อะไรนะทวีตแมนพาร์ทครบร้อยแต้มเนาะเขาเรียกว่าแต้มรายวันละกันนะคะ ภารกิจรายวัน โมเมจิแลก stamina มีจำกัดในการรับต่อวัน แบบเล็กรับได้ สองร้อย ชิ้น แบบกลางรับได้ ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็แบบใหญ่ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ สามารถตั้งเป้าหมายแล้วก็ลบเส้นทางเลือกใหม่ได้ มีไอเทมไม้กวาดช่วยลดระยะทางในการเดินนั่นเองค่ะ รูปแบบคล้ายกับกิจกรรมปีที่แล้ว ไม่รู้ว่ามาทันไหมแต่ว่าเหมือนคุ้นๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างที่สามก็จะเป็นอ่ะน้องต่ายจันเนาะ skin Limited Edition นะคะ <laughs> skin หยกม่วงใหม่ของโออิซึกิกามินะคะ ไม่ค่อยได้เรียกชื่อนาง ปกติเรียกต่ายจันตลอดเลยอะระยะเวลากิจกรรมนะคะ ก็คือลดราคาพิเศษ หนึ่ง สัปดาห์แรกนั่นเองค่ะ รายละเอียดกิจกรรมก็เป็น skin Carnival นะคะ Celebrate Celebration นะคะ ของกระต่ายจันเนาะ โอ อ่านชื่อยากมากเลยอะเพิ่มเข้าร้านค้าหลังอัปเดตนะคะ ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยแปด หยกม่วงใน หนึ่ง สัปดาห์แรกนั่นเองค่ะ และอย่างที่สี่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ อ่า Fortune Discount หรอ Discount and Free นะคะ ก็คือรีมิตามะ ร้านค้ามิตามะได้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนาถึง เก้า มิถุนานั่นเองค่ะ รายละเอียดกิจกรรมก็ทุกวันในช่วงกิจกรรมนะคะ ซื้อครั้งแรกในร้านค้ามิตามะ มีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และรีเฟรชร้านค้ามิตามะ สามสิบ ครั้งแรกฟรี แล้วก็แก้ไขภาษาแล้วก็บั๊กอื่นๆนั่นเองค่ะ แฮชแท็กอัปเดตเพจโน้ตประจำสัปดาห์นั่นเอง มีแบนเนอร์ อุ้ยเดี๋ยวเอาแบนเนอร์นี้ขึ้นปกนะคะ <laughs> อุ้ยน่ารัก อยากทำอากาเมะอยู่นะเนี่ย เอ๊ะ ต่ายจันสวยมากทุกคน แหมเดี๋ยวนี้นางเน็ตอีทเริ่มขายหยกม่วงหา หาเงินใช้แล้วนะ แรงเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวปิดเสียงก่อน อุ๊ยโฆษณาแรงเหมือนกันนะ อันนี้ทีมปะ อ๋อนี่เหรอแสงวิ้งวิ้งที่มันไม่เหมือนกัน อืม เออไม่เหมือนจริงด้วยทุกคน ถ้าเป็นนางดอกบัวแสงวิ้งวิ้งมันจะอยู่ที่กรอบดอกบัวนะ แต่ถ้าเป็นอาชูล่าแสงวิ้งวิ้งจะอยู่ที่ตรงแดงๆเนี่ยคล้ายๆหัวใจมันอะ เออ ใครชอบแบบไหนก็เรียกนะคะ เหมือนจะ อุ้ยบอส อุ้ยเก่ง อุ้ยสวยจัง อันนี้ร่างปลุกมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยจริงดิ อสุรจัง ไม่ใช่ ไทชะ เปิดเสียงไม่ได้นะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อทีม อุ๊ยแต่สวยอ่ะ มีมือข้างหลังอ่ะ อันนี้คือที่เอาของมาแลกเนาะ มี ติดตามมาได้ นี่เป็นรางวัลคะแนนนะคะ ก็เป็นทีมตัวอย่างที่เขาเอาลงนะคะ อืม จะได้เอ็นมูอ่ะ ไม่มีเอ็นมูเลย ไม่เอ็นมูมันดูเหมือนแบบว่าเป็นสามัญชนที่เราต้องมีนะ ฟิลเหมือนนางเงือกอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนี่แหละ เออนางเซนิเมะที่เราต้องมีนะคะ วิทหารดอกบัวสวยจัง ความสวยนะคะทุกคน เออสิ อ่า จบแล้วก็จะได้แบบนี้ แต่อาชูราสวยอะ ชอบจัง ชอบมากนะคะ ไกด์ทีมแนะนำปะ จะขึ้นไหมอะ อ๋อ นี่ไง สองทีมนะคะ กินารีอีกแล้วเหรอ พักหนึ่ง <laughs> ไม่มีค่ะ ก็คือพักหนึ่งนะคะ ใช้อะไรลง ใช้อะไรนะ อะไรนะ เรียวมิงลงนะคะ ทีมนี้ ไม่มีวันนางกินารีไม่ได้นะคะ ไทสาหุ่นกินารีตัวเทโซแมงป่องตามความสะดวกเทโซเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะศาสตร์สกิลหมู่ debuff ใส่ลูกน้อง และอาชูให้ชูล่าบึ้มระวังดอกบอคุมจากบอสวิบอสมีดอกบอคุมด้วยหรอ วิทำไมลายจังเลยอ่ะ ฉันว่าฉันไปตี อาชูล่าดีกว่าไหมแต่อาชูล่าก็โดน damage แรงอีก อ๋อไม่ได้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  เสียงเพลงแค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะทุกคน YouTube มันมันขึ้นติดเลยนะว่าลิขสิทธิ์อะ ยิ่งเพลงจีนนี่คือแบบไม่ได้เลยนะทุกคน คือเคยโดนมาแล้วไงประเด็น <laughs> ก็เลยต้องเอาคลิปมาแล้วก็ตัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แบบตอน render ก็จะเสร็จแล้วอะไรแบบเนี้ย Damage จากบอสค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าใครเรียกดอกบัวไปตีอาชูล่านะ ต้องเตรียมไว้เลยนะคะ ว่าเราจะโดน damage แรงเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่เลือกอาชูล่าและไปตีไทสะก็จะโดนดอกบัวคุมนั่นเองค่ะ ก็เรียกเอานะคะ ว่าจะโดนแบบไหนเนาะ ใครที่ไม่ซี ใครที่เล่นเรื่อยๆไม่ซีคะแนนต่อรอบก็ใช้ตัวที่แบกเอาได้นะคะ ฟังให้ครบก็แจ่มแล้วนะคะ ใช่จริงค่ะ คุณภูริพงษ์เห็นด้วยกับบรรทัดนี้เลยนะคะ ซีเรียสค่ะคะแนน สุดท้ายของก็ได้เท่ากันนะคะ เรื่องคะแนนเขาก็เรื่องในจิตใจเขานะคะ ไปแข่งกันนะคะ ใครจะทำก็ทำไปนะคะ เอาได้ของก็คือจบค่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ อีอันนี้ล่ะ skin ทำความสะอาดล่ะ ไม่ใช่กิจกรรม นี่นี่ไปดูดีกว่า เหมือนจะเคยทันอยู่นะกิจกรรมนี้ กิจกรรมน้องไม้กวาดเนาะ อันนี้ของปีที่แล้วนะ จุดปกติ สิบห้า นาทีใช้ ยี่สิบห้า เต้า แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะเท่าไหร่ ไม้กวาดเดินฟรีหนึ่งช่อง อ๋อนี่เหรอเรา น่าจะเหมือนกันนะคะ คิดว่า ไก่ขันอีกละ ขันทุกวันเลย ถ้าเป็นกล่องม่วง โอ้ ของม่วงได้ห้าสิบเลยเหรอ ว้าว โอเคทักเลยมา ว้าว อ๋อ อ๋อกิจนี้เคยเล่น เคยเล่นอยู่ เคยมา auto แบบปิ้วๆไว้นะคะ เออน่ารักมีในเรื่อง story ด้วยนะ เลิศปัง อ่ะ จุดที่หนึ่งก็คือ จุดเป้าหมายของกล่องสมบัติเนาะ เส้นทางที่สอง เส้นทางเป้าหมายนะ อ๋อ มันจะเลือกได้ว่าเราจะไปทางไหนเนาะ แล้วก็สามก็จะเป็นรายละเอียดจุดเป้าหมาย กดสี่กดย้อนกลับไปที่แผนที่ เส้นทางที่เลือกไว้ ลบเส้นทางที่เลือกไว้กดห้า กดหก ตกลงเส้นทางที่เลือกไว้ แล้วก็เจ็ดเส้นทางปัจจุบันที่น้องเดินนะคะ แล้วก็กดแปด ระยะเวลาและน้ำเต้าที่ใช้ในการเดินถึงเป้าหมายนั่นเอง ก็ลองมาเล่นดูนะคะ อุ้ยลืมไปแล้วว่ะ <laughs> เลิศปังปังปุริเยเหมือนกันนะ อ่ะ Oh my god ลบผิดอัน <laughs> ลบผิดอัน ขอโทษค่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งสำหรับอัปเดตวันนี้เนาะ โอเค แหม อัปเดตสั้นๆก็ทำให้คลิปยาวได้นะคะฉันเนี่ย ความสามารถจริงๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjumMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง